สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับพาลูกค้ามาดูไลฟ์นะครับเครื่องหยอดกระโพดนะครับ เพิ่งเกี่ยวไปนะครับเมื่อวาน ก่อนนะครับเราก็เผานะครับเราก็ ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับก็ลูกค้าดูได้นะครับ ความชื้นเนี่ยอยู่ในดินเนี่ยยังมีอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังหยอดต่อนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไลฟ์ให้ลูกค้าดูว่า เครื่องหยอดกระทู้จาน นะครับรุ่นอิสระของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ ถ้าใครอยากใช้รุ่นสองนะครับหลังจากเกี่ยวไปแล้วนะครับ ก็เผาแล้วก็สามารถหยอดต่อได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไถนะครับ เครื่องหยอดตัวนี้นะครับที่รุ่นนี้ที่ใช้อยู่นะครับก็เป็นสี่แถวนะครับเนี่ยครับ เนี่ยตัวนี้นะครับหยอดไปแล้วนะครับเนี่ย เมล็ดเนี่ยกบเรียบร้อยแล้วครับ นะครับเห็นไหมครับอันนี้หยอดไปแล้ว แล้วก็แถวนี้ครับยังไม่ได้หยอดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้กำลังหยอดนะครับลองดูนะครับจาน จานแหวกนะครับ นะครับเศษ กระโพดที่ รุ่นก่อนนะครับที่เกี่ยวแล้วครับเห็นไหมครับ ไม่ได้ ตัดตัดเรียบร้อยเลยครับไม่ได้ลูดไปนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ จานแหวกนะครับถ้ามีลูกค้ามีจานแหวก มีเศษหญ้ามีเศษอะไรอยู่ในทางนะครับมันก็จะโดน มันจะตัดแหวกออกหมดเลยนะครับแล้วก็เมล็ดก็จะอยู่ในดินนะครับ เห็นไหมครับเมล็ด ถ้าเป็นแถวนี้ครับก็กบเรียบร้อยอยู่แล้วครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ แต่ถ้าเราต้องดูแถวนี้นะครับ แถวที่ดูอันนี้ครับที่มีเศษข้าวโพดนะครับ ครับตัวนี้ก็เมล็ดก็กบเหมือนกันนะครับอยู่ในดินเหมือนกัน แล้วอีกข้อหนึ่งนะครับพื้นที่นะครับอยู่ในไร่ถ้าพื้นที่สูงสูงเอียง ต่ำๆนะครับรุ่นอิสระนะครับ ทั้งสี่แถวนะครับมันให้ตัวได้หมดเลยทีนี้ความลึกนะครับ สมมุติฝั่งนี้ พื้นที่เรา สูงแล้วก็อีกข้างหนึ่งพื้นที่เราต่ำ ตรงนี้ครับกระทู้มันก็จะต่ำลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้กระทู้มันก็จะสูงขึ้น นะครับเพราะว่าทุก แถวเนี่ยสี่แถวถ้าเป็นเราใช้เครื่องยนต์สี่แถวก็สี่แถวสามแถวก็สามแถวสองแถวก็สองแถวครับตอนนี้เป็นอิสระหมดเลยครับ ความหมายว่า หยอดแล้วปุ๊บความลึกเนี่ยทั้งสี่แถวนะครับมันจะสม่ำเสมอหมดเลยนะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆนะครับที่เป็นสี่แถวนะครับ เอ่ออันนั้นเป็นอิสระแค่อยู่ใน อยู่ในแถวไม่ใช่ระหว่างแถวนะครับทีนี้ถ้าข้างนี้ สูงข้างนี้ ต่ำข้างนี้กระทู้มันก็จะไม่ถึง ดินนะครับ แค่เมล็ดลอยเฉยๆครับไม่ เมล็ดมันก็จะไม่ได้อยู่ในดินนะครับแต่ตอนนี้ทั้งสี่แถวนะครับนี้เป็นแถวที่แรกนะครับเห็นไหมครับตัวนี้มันโครงข้างมันจะลึก อันนี้แถวที่สองอันนี้แถวที่สามแล้วตัวนี้ครับแถวที่สี่นะครับ ถ้าฝั่งนี้พื้นที่มันก็จะสูงกว่าเห็นไหมครับ ฝั่งนี้มันก็จะ ต่ำกว่าแต่เมล็ดกบโดนกบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินให้ดูนะครับเดินให้ดูเรื่อยๆครับ เราจะดูว่า มีเมล็ดลอยไหม เดี๋ยวผมจะพยายามหานะครับ คิดว่าน่าจะหายากครับเพราะว่าเม็ดอยู่ในดิน มีครับมีมั่งเนี่ยบางตัวนะครับเนี่ยตัวนี้ครับมีมั่ง แต่น้อยครับ อันนี้รุ่นสองนะครับข้าวโพดรุ่นสอง หลังจากเกี่ยวแล้วครับเผา เผาเสร็จปุ๊บแล้วก็ หยอดต่อเลยนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะการเผาก็จะเป็นสภาพแบบนี้ถ้าชาวไร่ข้าวโพดนะครับเขาก็ หลายคนก็ทำใช้วิธีแบบนี้อยู่นะครับสำหรับเขาก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลใหม่ๆนะแต่คนที่ยังไม่เคยทำนะครับ หรือคนที่อยากลองทำนะครับก็ วิดีโอนี้นะครับก็ช่วยได้นะครับ มันจะประหยัด ค่าไถอีกนะครับ นะครับ ตอนนี้เครื่องหยอดเราน่าจะไปเติมเมล็ดนะครับเติมเมล็ดเติมปุ๋ยนะครับ แปลงนี้ก็แปลงยาวนะครับยาว นี่ครับ น่าจะคนที่เคยรับของเครื่องหยอดน่าจะเคยเห็นพี่หนองนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปส่งของก็ หยอดให้ เราด้วยนะครับ เอ่อพี่หนองครับ
ครับผม
เมล็ดพันธุ์ที่เราใช้อยู่เป็นเมล็ดพันธุ์ของบริษัทอะไรครับ
ผมไม่ได้ดูยี่ห้อเลย
เออขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย อ่าครับเอามาหน่อยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ลูกค้าดูนี้ก่อน นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะไปถุงมานะครับถุง ตัวนี้ครับก็ใส่เมล็ดถุงหนึ่งนะครับเห็นไหมครับลูกค้า เต็ม ถุงนะครับแต่ยังเหลืออยู่เห็นไหมครับ น่าจะใส่ได้มากกว่าสิบกิโลนะครับอันนี้ ถังหนึ่งนะครับ เนี่ยครับมีกระจกเห็นเม็ดด้วยครับ ว่าเม็ดใกล้หมดหรือยังครับลูกค้าสามารถดูได้ตลอดนะครับสมมติถ้าเม็ดเลยไปนี่แล้วครับ เราก็ต้องเตรียมตัวนะครับที่จะเติมเมล็ดแล้วนะครับ เพราะรุ่นเก่าไม่มีตัวเห็นปริมาณเมล็ดนะครับ มีแต่เห็นแค่ปุ๋ยอย่างเดียวครับตอนนี้ ทั้งปุ๋ยก็มีกระจกเห็นนะครับ แล้วก็ทางเมล็ด ก็มีด้วยนะครับ ก็ลูกค้าเคยบอกว่าทำไมไม่ทำ อยู่ในถังเมล็ด ถังเมล็ดก็ต้องรู้ว่าใกล้หมดหรือยังครับ ถังเมล็ดก็สำคัญกว่าปุ๋ยอีก ถ้าเม็ดหมดแล้ว แล้วยังวิ่งอยู่นะครับมันก็จะ ทิ้งช่วงนะครับนะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับทั้งถังตัวใหม่ครับเห็นไหมครับ ฝาเนี่ยครับเนี่ยครับไม่ได้ใช้บานพับนะครับฝามันจะใช้แบบนี้เลยเราทิ้งได้เลยนะครับไม่ต้องจับไว้ตลอดครับรุ่นเก่าต้อง ครับต้องจับอย่างนี้บางทีครับจับปุ๊บเนี่ยมือนึงจับฝาแล้วก็มือนึงต้องเทเมล็ดนะครับมันก็ไม่สะดวกนะครับ อันนี้ครับ ฝานะครับมันก็ทิ้งได้แบบนี้เลย เราก็เทเมล็ดได้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เวลาเทเมล็ดนะครับ แนะนำลูกค้าครับเมล็ดกับจานนะครับต้องเทียบดูก่อนนะว่า เมล็ดกับจานมันลงตัวกันไหม นะครับ เนี่ยครับง่ายมากเลยนี่เลยครับเนี่ยเมล็ดพันธุ์มาแล้วแปซิฟิก เจ็ดแปด
จานเบอร์สิบสอง
เจ็ดแปดเก้าใช่ไหมครับ
สองมิล
เบอร์อะไรนะครับ
การใช้เจอเตอร์สิบสองรูสิบสองมิล
สิบสองมิลอันนี้เบอร์อะไรครับของเมล็ดเนี่ย
รูสิบสอง
เนี่ยครับเจ็ดแปดเก้า นี่นี่ครับตรงนี้มั้ง
สาม
สามหุ่นครึ่ง ของแปซิฟิกนะครับ เม็ด เม็ดใหญ่เนาะ
เม็ดใหญ่ครับ
อันนี้จานรูใหญ่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
รูสิบสองมิลครับ
สิบรูสิบสองมิลนะครับตอนนี้เราแถมให้ลูกค้าเนี่ยรูสิบสองมิลก็สามหุ่นสามหลีนะครับ รูใหญ่นะครับ อันนี้เทปุ๋ย อันนี้ ถังหนึ่ง ถุงหนึ่งหมดไหมครับสิบโล
ไหนครับ
ตัวนี้ครับเนี่ยถังเมล็ดนะครับ เทหมด
ไม่ไม่เต็มครับ
ไม่เต็มอันนี้กี่กิโลนะครับเนี่ย
มันมีแค่ห้าโลห้าโลสิบโล
อันนี้สิบโล
ของเรามันอะไรเนี่ย
ครับอันนี้ก็ได้จะประมาณสิบโลน่าจะเหลือตัวเก่าใช่ไหมครับ
เนี่ยเนี่ยถุงนึง
อันนี้ถุงหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยก็ยัง ยังเหลืออยู่นะก็ใส่ได้อีกเนาะแต่ถุงเนี่ยมันก็หมดแล้วล่ะ น่าจะสิบโลกว่านะถังหนึ่งนะโอเค ตอนนี้ประมาณคืบหนึ่งไหม
คืบหนึ่งครับ
คืบหนึ่งนะครับอ่า แล้วฝาเห็นไหมครับฝาของเราก็ถังปุ๋ยก็ตัวแบบใหม่นะครับทิ้งได้เลยเวลาปิดก็วิธีการปิดง่าย อันนี้ตั้งไว้ที่ปุ๋ยเนี่ยเท่าไหร่นะเนี่ยเลขสองใช่ไหมครับ
เลขสองครับ
อันนี้กระสอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ก็กระสอบกว่า
กระสอบกว่า
กว่าเนาะ
แปดสิบโล
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโล ทูจานนะครับนี่ครับเห็นไหมครับกระทู้จานรุ่นอิสระของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ รุ่นอันนี้เห็นไหมครับเราถอดกันจอมออกนะครับ ที่ ที่เหตุผลว่าเราถอดกันจอมออกปุ๊บรุ่นเหตุผลแรกเลยครับ อันนี้เป็นรุ่นสองนะ ไม่ได้ไถนะครับ หยอดอย่างเดียวเพราะว่าเราต้องการให้ความลึกให้ได้ลึกที่สุดใช่ไหมครับพี่หน่องครับ
ครับผม
นี้เราก็ถอดกันจอมออกนะครับ
เพราะเราไม่ได้ไถ
แต่ถ้าเราไถเรียบร้อยแล้วครับกันจมต้องใส่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ใส่กันจมมันก็จะลึกเกินใช่ไหมครับ อ่าอันนี้นะครับอันนี้การวิธีที่จะสภาพดินแบบนี้ใช่ไหมครับที่ไม่ได้ไม่ได้ไถแล้วก็เผานะครับ มีใบแซะคู่หน้าครับเห็นไหมครับมีใบแซะคู่หน้าคู่หลังแล้วก็มีคู่ในนะครับ ทำให้ดินเดี่ยวขนาดเท่าไหร่ยังไงก็มันก็จะไม่ติดถ้าติดก็ติดน้อยนะครับ พี่หน่องครับระวังหยอดเราวิ่งไปปุ๊บเนี่ย ใบแซะทำงานตลอดไหมครับหรือเราต้องหยอดเราต้องลงมาแซะแซะไหม
ทำงานตลอดครับ
ทำงานตลอดนะไม่ต้องลงมาจากรถเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องลงครับไม่ต้องลง
โอเคเพราะยางข้อดีตรงนี้ครับเห็นดินเหนียวเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยติด นะครับติดน้อยมากครับ รุ่นใหม่ครับของพรเจริญเพาเห็นไหมครับเพาใหญ่นะครับเพาใหญ่ลูกปืนลูกปืนก็ใหญ่นะครับลูกปืน ก็ใหญ่นะครับ โอเคครับผมพี่หน่องครับ
ครับผม
รีวิวเครื่องหยอดนะครับ เราทำเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ เราจะดู การใช้งานของจริงของ เครื่องหยอดนะครับสี่แถว รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ กระทู้จานรุ่นอิสระนะครับ
มีคนยกแล้ว
ถังปุ๋ยเกลียวปรับได้ครับ ตอนนี้เราใช้กับรถจอห์นเดียครับจอห์นเดียก็ได้โกโบต้าก็ได้ครับสี่สิบเจ็ดแรงสี่สิบห้าแรงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับ รุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับล้อมันจะอยู่กลางร่องพอดีเลยนะครับมันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เหยียบร่องนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ร่องนี้กับร่องนี้นะครับ มันจะอยู่กลางร่องพอดีเลยครับ พี่หน่องครับหยอดได้เลยครับ
ครับผม
เนี่ยครับตอนนี้ กำลังหยอดนะครับ เป็นรุ่นอิสระนะครับ สี่แถวของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ เนี่ยครับ ก่อนที่จะถ่ายนะครับก็มันจะลักษณะแบบนี้ครับ โอเค แล้วก็ หลังจากหยอดไปแล้วนะครับ มันก็จะสภาพแบบนี้นะครับ การกบก็สวยอยู่นะครับ ครับ อันครับ จานก็มีสามหุนสามหุนหลีสามหุนสามสามหุนครึ่ง ระยะระหว่างแถว แล้วก็ระยะ ระหว่างต้นนะครับลูกค้าต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับดินนะครับดินเรา ถ้าสภาพดินของเราดีครับดินงามเราก็หยอดถี่ได้ นะครับ ปริมาณปุ๋ยที่เราจะใช้เท่าไหร่มากน้อยขนาดเท่าไหร่เพราะว่าเครื่องหยอดปุ๋ยของเรามันสามารถปรับได้ครับ เรื่องอันนี้ลูกค้าต้องดูนะครับตามสถิติประวัตินะครับของที่เขาเคยทำเองนะครับ ว่าสภาพดินของเขาดีขนาดไหน ปริมาณปุ๋ยไร่ละกี่กิโลเมล็ดระยะระหว่างต้นเนี่ย เหมาะสมนะครับก็ ดู ทีละพื้นที่นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แค่ตัวอย่างตามประสบการณ์ของ พื้นที่อยู่แถวนี้นะครับแต่เครื่องหยอดของเรานะครับสามารถ มันปรับได้หมดนะครับ อันนี้ข้อดีสำหรับลูกค้าแล้วแต่เขาจะอยู่จังหวัดไหน นะครับ สามารถตั้งได้เพราะว่ารุ่นนี้เราส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับ ก็เขาก็สามารถตั้งได้นะครับมันปรับได้อยู่นะครับเครื่องมันไม่ได้ตายตัวอะไรเลยครับ ลูกค้าหาข้อมูลว่า ความห่าง ของเมล็ดเนี่ยระยะระหว่างต้น กี่เซนกี่เซนที่เหมาะนะครับสำหรับพื้นที่ของเขานะครับเราก็ตั้ง ระยะตามนั้นนะครับ ชาวไร่ชาวนาครับมีประสบการณ์ เยอะนะครับหลายคนแต่ถ้าคุณมือใหม่นะครับก็ คุยทางบริษัทได้นะครับ ไม่เคยทำไร่ข้าวโพดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับรถไถกี่แรง กี่แถวที่จะเหมาะกับรถไถเขานะครับ เรา สามารถ คำแนะนำของเราได้นะครับตามประสบการณ์นะครับจากลูกค้าตามประสบการณ์ของบริษัทเองนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดบริษัทพรเจริญช่างคิดก็สี่สิบเกือบสี่สิบปีแล้วครับผลิตมานะครับ อยู่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ ก็ทำมานานสมควรนะครับ พยายามให้พัฒนาทุกปีนะครับต่อเนื่อง มีอะไรใหม่ๆนวัตกรรมใหม่มันเราจะพยายามให้ใส่ในสินค้าของเราเพื่อลูกค้าจะได้ผลประโยชน์ มากที่สุดนะครับ บริษัทก็จะพัฒนา แล้วลูกค้าก็จะได้การใช้งานของ อุปกรณ์นะครับก็ง่ายขึ้นนะครับ ประหยัดต้นทุนให้ลูกค้านะครับเหมือนเช่นทั้งปุ๋ยที่เกี่ยวกับได้ครับ นวัตกรรมอันนี้ก็ช่วยได้ชาวไร่ชาวนาเยอะมากเลยครับ ปริมาณปุ๋ยที่ต้องอุดรูดินเหนียวดินน้ำมันตอนนี้ครับ แค่ใช้มือหมุนนะครับ ก็ปรับได้เลย เพราะแต่ก่อน ปรับปุ๋ยมันก็เรื่องมันไม่มาตรฐานนะครับทำให้ปุ๋ยลงมากลงน้อยครับ แล้วยิ่งปุ๋ยตอนนี้ราคามันแพงนะครับ ถ้าฟังก์ชันตัวนี้มีอยู่ในตัวนะครับก็ประหยัด ค่าปุ๋ยให้ลูกค้าอีกนะครับ ใบแซะรุ่นใหม่ครับดีมากเลยครับการทำงานนะครับ ลูกค้าไม่ต้องจอดไม่ต้องหยุด ลุยงานได้ต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้เราขอจบ แค่นี้นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลูกค้า inbox มาได้เลยนะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้หรือสินค้าอื่นๆนะครับ ทักไปที่เพจได้นะครับหรือโทรถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ